สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาติดตามผลการดำเนินงาน โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับณบ้านหนองหว้าหมู่ที่ เก้าตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับผู้นำหมู่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่ทองรักภูคำครับ เราจะมาฟังผลการดำเนินงานนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองรักภูคำผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหว้าหมู่ที่เก้าตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมโครงการเสริมสร้างและผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยส่งเสริมให้พี่น้องในชุมชนปลูกผักเพื่อบริโภคในครัวเรือน ซึ่งทุกครัวเรือนก็ให้ความร่วมมือในการปลูกผักไว้บริโภคเป็นอย่างดี บางครัวเรือนก็ปลูกผักแตกต่างกันไป ก็มีการแบ่งปันครัวเรือนที่ไม่ได้ปลูก ส่วนที่เหลือก็นำไปจำหน่าย แม้จะเกิดโรคระบาดโควิด จะกี่รอบเราก็อยู่ได้
ฉันนางสาวพรสวรรค์อาจศรีได้ร่วมโครงการแล้วเกิดผลสำเร็จโดยการคัดแยกขยะเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยการนำขยะในครัวเรือนมาทำเป็นปุ๋ยและน้ำหมักเพื่อใช้รดพืชผักเพื่อความปลอดภัยแก่ตนเองและผู้บริโภค ขยะเปียกที่เราใช้เศษอาหารนะคะ ที่เราคัดแยกจากการทำกับข้าวหรือว่าเศษอาหารเพื่อจะทำมาเป็นปุ๋ยหมักนะคะ
ครับหลังจากที่ผมได้เข้ารับการฝึกอบรมได้นำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ โดยส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชนในหมู่บ้านนะครับปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง ในส่วนที่เหลือนะครับก็ได้นำไปจำหน่ายที่ตลาด เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสร้างรายได้ สร้างภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
ค่ะ ดิฉันนางจันเพ็ญคำแสน ขอเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและต่อเนื่อง จึงถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับลูกหลานในชุมชน ในการปลูกและดูแลพืชผักให้ได้ผลผลิตที่เหมาะสม และพอเพียงในการบริโภคในชุมชน และขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆ หากมีการปิดหมู่บ้านนานเท่าใดเราก็รอด